เอาละสวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งนึงกับเกม Bloons TD ภาค 6ครับผม ในครั้งนี้นะ เดี๋ยวผมขอทำการเล่นด่าน Advanced Challenge ก่อนเลย ที่มีชื่อด่านว่า MOAB With 4K อีกแล้วเหรอ ให้เดาว่าต้องเล่นด่าน 40 ห้ามใช้ power เสียได้หนึ่งไม่มีกฎอะไรทั้งสิ้นเลย มีแค่ว่า 4,000 น่าลองมาลองกันเถอะ จะสตาร์ทด้วยอะไรดีอะ ลอง dart ไหม มันคุ้นอะมันเหมือนว่าเราเพิ่งผ่านไปปะ <laughs> อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ อาจจะ ผมลองอย่างนี้ดู ผมลองอย่างนี้ดู เงินนะ ก็ใช้ไม่ถึง 4,000 หรอก เอ้ย ก็ใช้ไม่ถึง 4,000 หรอก แต่มันน่าจะได้สิ Dartling Gunner ประเด็นของ Dartling Gunner คือหลังจากที่มันเนี่ยหลังจากที่มันแบบไม่ใช่เซรามิกแล้วอะเอ้ย ไม่ใช่เรือบินแล้วอะเราจะยิงมันไม่ตายไง อันนี้ห้ามขายด้วยใช่ปะ เช็คกด ขายได้ ขายได้ โอ้ ถ้าอย่างนี้ น่าสนละ ถ้าจะขายเราขายแล้วก็ซื้อเจ้า Bloon Dissolver มาก็น่าจะเรียบร้อยอยู่นะ ยิงจ่อไปเลยครับ เอาเป็น อันนี้ ผมลองเปลี่ยนสายอุ้ยอันนี้แพงกว่าเดิม แต่ไม่เป็นไร มันจะยิงแม่นไง พอพังปุ๊บผมจะขาย แล้วก็ Glue Gunner ตำแหน่งเขาอยู่ตรงนั้น ผมเตรียมพร้อมไปแล้วครับ พังช้าลงปะ ใช่ ถ้าจะเทียบ damage กันอีกตัวหนึ่งดีกว่าเยอะ มา เราก็จะเตรียมขาย เฮ้ย stat ไม่ดี อ๋อ ถ้าเราแบบซื้อไม่ได้ ถ้าเราซื้อเจ้านี่แทนนะ ผมว่า มันน่าจะต้องใช้เจ้านี่แทน เอาใหม่ หรือว่ามันมีคนอื่นที่ยิงได้ดียิ่งกว่า ลอง sniper ดูก่อนนะ tier ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยแฮะ ลองดู มันต้องยิงให้ได้ 2,000 เอ้ย 200อันนี้ช้ากว่าเดิมเยอะเลย ช้ากว่าเดิมไม่ไหวหรอก นี่เดี๋ยว ผมอยากลองเห็นแบบเนี้ยโอเคมันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลองเปลี่ยนเป็น bomb shooter ดู อาจจะใช้เงินน้อยกว่า เอานี้ด้วยก็ได้ไม่เป็นไร ปาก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  ปากปากปากถ้าไว้ข้างบนตรงนี้มันพังไปแล้ว ยิงเผลอยิงผมเผลอขายแบบเร็วไปแบบนิดเดียวอ่ะเปลี่ยนไว้ตรงนี้ ไม่ต้องอัพอะไรเพิ่มก็ได้มั้ง ไม่ต่างกันมาก โอเคน่าจะได้เพราะเงินมันเยอะกว่าเมื่อกี้ประมาณหนึ่งเลยล่ะ โอเค วู้ ใช้สองอย่างช่วยกันนะ bomb shooter คู่กันกับเจ้า Glue Gunner โอ้โหได้รางวัลงามๆก็ถือว่าเป็นด่านที่ มันมีแค่นี้จริงๆหรอ ผมว่ามัน 4,000 จริงๆมันน่าจะมีอะไรที่แบบ ง่ายกว่านี้ แต่ผมก็คิดไม่ออกว่าใคร เงินไม่พอเพราะเรามีแค่ 4,000 ถ้าเราเล่นเป็นหนามล้วนๆล่ะลองดู ลองดู ปล่อยมันออกมา ปล่อยมันออกมาว่า เขาคนเดียว tier 2เนี่ย จะสามารถผ่าน MOAB 1ตัวได้หรือไม่ไม่ได้นะไม่ได้นะ ลองเปลี่ยนรูปแบบ Bigger แล้วกัน จริงด้วยเราไม่จำเป็นต้องเอาให้มันแบบว่าเป็นหนามที่เกี่ยวข้องกับเหล็กเลย ไม่ได้นั่นอะไรขนาดนั้น อาจจะเสริมขึ้นมานิดนึงแต่ก็แบบไม่รู้แฮะ อันนี้แย่กว่าเดิมอีก สุดท้ายละถ้าไม่ได้ผมก็โอ้โหได้แค่นี้ ถ้าได้แค่นี้มันก็ได้แค่นี้เหมือนเดิมอะ หรือว่าถ้าเราใช้ Glue Gunner ตั้งแต่แรกเลยล่ะ น้ำยามันก็รุนแรงเอาเรื่องอยู่นะ มา แรงก็แย่แล้วครับลดทีละหนึ่ง มันก็มี Liquefier ครับ ถ้ามี Liquefier ตอนนี้แตกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาโดนอีก ยอม จน Glue Gunner ตัวนี้ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้ มันให้เล่นได้กี่ตัวก็ได้ใช่ป่ะ ตำแหน่งนี้ไม่ดี โอเค จริงๆเราควรเป็นสายนี้มากกว่าปะ คนละ10กว่า ไม่หรอกผมอัพผิดด้วยแหละ อันนี้ยอมรับเลย เพราะว่าสายที่ควรใช้อ่ะมันควรเป็น สายดีมากกว่าครับ โป๊ะ <laughs> 10กว่าเหมือนเดิม <laughs> ไม่ต่างกันเลยสหายเอ๋ย มุงแง คำตอบก็มีแค่อย่างเดียวแล้วล่ะเราก็เล่นเจ้านี่ใช่ไหม ยิงเราดูตัวเลขตรงนี้ ถ้าจะถึง200เมื่อไหร่เตรียมขายได้เลย เนี่ยอีกนัดหนึ่ง ขายเสร็จแล้วก็แค่วางเจ้านี่เท่านี้เองก็ได้ละแปะน้ำยากันคนละทีเรียบร้อยครับ แปะได้ทีเดียวก็คือจบ วิธีคือแบบนี้นะ โอเคชิลดิไม่ยากเท่าไหร่นะ MOAB With 4K 4,000 ก็ฆ่าได้โหไม่มีรางวัลตัวที่อยากได้ถ้ามีตัวไม่มีตัวที่อยากได้แนะนำให้กด collect ไปเลยแบบเดี่ยวๆแบบนี้นั่นแหละ เพราะว่ามันอาจจะไปแรนดอมเจอตัวที่เราโอเคนั่นเองนะครับ Tack Shooter อีกแล้ว Tack Shooter อีกแล้วอะไรกันเนี่ย <laughs> มันล็อกไว้แล้วครับว่าเราจะต้องได้ เจ้า Tack Shooter เท่านั้น หน่อยแน่ฝากไว้ก่อนประมาณนั้นเองครับโอเคครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะต้องเพียงพอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้มันสนุกสนานชอบก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมPunzaHoneyคงจะต้องขอขอบคุณในการรับชมนะครับแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม